โอ้โหโห สาวสีมาหยังมื้อนี้
ยังไม่กินของน้ำยา
มากินข้าวน้ำยาอีกอยู่แล้วโอ้ ทอดขาไก่นี่เฮ็ดใหม่คือยังอยู่เฮียนเจ้าของเด้อล่ะอยากอายยาเด้ ห่วย เฮียนเจ้าของว่าซั่น
ไปอยู่เฮียนบักแววสั่งเอาไม่ไหม้นะ
เฮ็ดใหม่บ่ได้เด้ เบิ่งยายาสาวสีเฮ็ดหยังบัด อืม เฮ็ดหยังแม่นี่ ปุ้ง
น้ำบงบัวหัวบัว
เฮ็ดหวานปุ้งบัว โอ้ ผู้ใดเคยกินบ่ครับนี่หวานโป่งบัวนี่แซ่บเด้นี่ เป็นกรุบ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 อยู่ เอามาจากไสนี่โป่งบัวนี่เฮ็ดจังไดจังสิได้มานี่
อยู่มันใต้น้ำมันหมดแล้วใต้ต้นมันหมดแล้วเนาะในน้ำหมดแล้วเนาะ
ตะกี้
หมดแล้ว
ตะกี้เอาไม้ไปงัดเอาอยู่นำ
อีตะโต
ขี้ตะโลงนี่ขุดออกว่าแม่น แผ่นดินไหวก็บ่บ่ปาน
นี่คือกีตาโลง
ตะกี้ ขี้ตะโลงก็เป็นห้อยแตกเขือบของขี้ตมมันแล้วเออ ห้อยแตกเขือบของขี้ตมเอาไม้ผู้ใดมีเหล็กอิหยังก็ไปงัดขึ้นนี่โอ้ขาวอากลากนี่อยู่พุ่น น้ำทงน้ำน้ำลงเคยไปงัดอยู่
ทรงทะเลบ่แดงนี่บ่
เอ อย่ามน้ำลงนี่แห้งจนว่ายางลงไปได้พุ่นนี่ลาน
โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาทโอ้เป็นรายได้เสริมในช่วงแล้งนี่
แล้วหลายที่บาทโลนึง
<laughs> เออ หัว ขาวๆ โอ้มื้อนี้อันอันสาวสีทอด บ่าวเหย้าตำ แก้วบ่าวเหย้าตำแก้วกุ้งแล้วพี่น้อง นี่ฝีมือบ่าวเหย้า กับสมมักเสียน สาวสีทอดไก่ เอาเฮ็ดมา ขายบ้านยามาเล่นน้ำยาว่าซั่น
มาก่อนกินเขา
มาลอยมาลอยกินข้าว เฮ้ย รอกินข้าวก็หาแนวเอาด้วยบัด เรายังกลับบ้านอีกเนาะ เอาปลาทูละทีเนี่ยปลาทูเข้มละ อืม ทีเนี่ยได้ปลาทูเข้มแล้วล่ะเอานี่ ของฝากจากเมืองระยองนี่ปลาทูเข้ม เอาไป คนละครึ่งนะแม่
โหลดเอาไปโหลดแม่ก็กินตะไคร้มาตั้งแต่แก๊สเจีย
<laughs> ของเฮามันไม่ปลาทูเข้มแม่ว่ามันเป็นปลาทูมัน
ทูมัน
อืม สู้นี่เข้มผมค่อยกินกับปลาแดกเออกินคือปลาแดกแซ่บ
มันเป็นคือประแดก
อืมเอาอยู่นี่
บีบน้ำใส่ล่างเขาทำให้ทอด
อันนั้นปลาทูมันปลาที่ทอดมื้อเช้านั่น เขียวอยู่ นี่เด้เนี่ยเอาอีกอันหนึ่งเฮา
เอามาให้แก๊สเจีย
นี่ หาแต่เอามาเยี่ยนยาสาวสี
ขึ้นน่ะลูกก็มาขออัน อันนั่นไปทอดยำเราเนี่ยก่อน
ยังแคบหมูแคบงัว เออขอแคบงัว มาละหาของมาเฮาประตูทากินเขาเหรอ
ยากมาก
อืมตาเฒ่าก็ถ่ากินข้าวพุ่นเด้
แกพ่อไปทอดแกเขาเนี่ย
ก็ทักไปตื่นมามันเป็นยัง
นอนเคลียร์โทรศัพท์ซุมื้อนี่ติดโทรศัพท์ผู้เฒ่าฮะ เฮ็ดอิหยัง
ผมไม่ได้เนี่ย
อิหยังเฮ็ดบ่ได้
มันนั่น
ลบอิหยังนั่น หึ
ผมมีของซื้อๆครับ
เคลียร์โทรศัพท์ทวนๆพุ่นเด้ <laughs> ป้าถุงเฒ่าแม่ถุงเฒ่าผู้ใดคือซื้อมาใหญ่แท้แม่
โอ้ยผมเขาได้วันมาว่าได้วันเอาให้
โห เอา
นี่เอามาให้เป็นมัดเป็นมัด
คือหลายเอามาใส่นอนจักอันนี่มันหยังอันอยู่เฮียนนั่นลอยออกจากตีนเบิด
โทษนะก็เลยมันโทษ
ตื่นมาจังได๋ถุงเท้าหนีออกจากตีนวะนี่แม
ได้วันเอามาหลายก็ยังว่า
นี่บ่
ใส่อยูว่าตีมขึ้นนี่
ได้วันเอาให้วัน
เอาใส่อยู่
เอา
แต่ว่าอันเอาไปบ่ได้เอาไว้สองอันพอใส่อยู่ตื่นสามารถหลุยออกจากตีนเบิดถุงเท้า หนาว มันสิกลับขึ้นมาหนาวเลยเอาไปเตรียมไว้อืมมันต้องเย็นจ่อยๆแน่นอน มาบัดนี้อู้
ผักอยู่ในตู้เย็นผักสลัด
ผักสลัด
ผักสลัดตู้เก็บมางามคือยัง
กรอบ
ผักสลัดบักทั่วมันก็มีอยู่ในหัน
กรอบดีปะผักสลัด โอ้ จะเครียดหน่อย
ผักสลัดบักทั่วยังมันตู้เย็น
เอาคิดว่าเขาใจ เอาล้างนี่
เอาอยู่บอกบอกตัว
เอาจัก รวดแก้มตู้แก้ม ล้างเล็กน้อย
อุ้ยเย็นหนาว
จะสีเย็นมือเจ้
พอแล้วเนาะ
อืม
หลายมันสิมัน มันเป็นเน่า
เอายักสามเซนนั่นพอแล้วเอาไหมขึ้นไปไป เอาปิดบ่เขา อื้อ ญาสาวสีต้มหวาน โอ้นี่คือห่อนไว้แถมหม้อนี่ไหม ข้างแก๊สข้าวเดียว
ทอดไก่ให้แต่ว่ากินมือเข้าประมาณ ว่ายากเราทอดทอดแล้วของย่ายเลย
อืม เรียกเรียกกินนี่กินง่ายอยู่แต่ว่าบ่อยากกันได้ก็คือบ่อยากเลย
เดี๋ยวจะซุ่ม
ทอดทอดกินกับซอสหนัง ไปซื้อซอสให้คุณทั้งซอสพริกทั้งซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวจะซุ่ม
เออโอ้
ป้าไปโลตัสมือนั่นละสงกรานต์มีระบบก้อนเห็ดต้องไปหับทุกวันศุกร์บัด
เอาไปยัง
ว่าไปหับอะไร สิว่าไปโรงเรียน
เออกษัตริย์ออกคำสั่งแล้วต้องไปหับทุกวันศุกร์
ซัดปัดแก้ว
เดี๋ยวอีกจังน้อยเขาก็มีบินมาน้ำคนบาทนี่หรือว่าเขาสิมาหอดเฮียนบุ
โอ้ยจัก
บาทนี้
ยังว่าบอกปูเนี่ยประตูยนไปบอกปูเนี่ย
เฮ้อ
บอกจะให้เขานำมาจะให้จะให้เขาเอาเลี้ยงเอาเล่า
เนี่ย
หมก
รถเนาะรถอีสมแล้วเขาไปขี่รถรถเขาเจ้า
โอ้ปูนี่แม่โว้ย มาครับบาทนี้โอ้ยกินเขา
ทำมือใส่
ลูกลูกตัดไปทำไอ้นี่มือน่ะ
เอาสิ
รู้ไถลูกเขาออกมา
อ๋อ
เขาไปขอเมืองกล่องลูก
เอาแม่มาแม่บ่กินหรอก
ขอบ่ได้หรอกพี่เว้าเว้าเขาเว้าเขา YouTube เบิดหรอก
เนี่ย โอ้ย
อื
<laughs> มา
ม
กิน ปาดเอาตู้คุยเบิ่งดูนี่แซ่บบ่
รถตู้คุยใส่ปากลูกคนอยากนั่งลูก
<laughs> คุยเบิ่งดูมีแขวไปแขวยำตะกี้แขวบ่มีกินแต่ข้าวต้มนี่นี่นี่ หัวก็มีแขวนั่นนั่นอืมโอ้หุ่น ลาบเหนียว
เหนียวกุ้ง
ลาบเหนียวกุ้ง หุ่นน่ะหุ่นน่ะจัก <laughs> ยางยังยางยังย่อย <laughs> ยาง
จนผม
ยางยางว่ามันยางกล้วยเส้นผมเส้นผมสาวสีสิ
อืม แต่ว่ามันบ่ตำกุ้ง
อาด ใส่ผักนำ มาเหย้าคุยซิมอันนี้กัน แซ่บบ่ ซิมใส่ผัก อืม อืม
ออกมาสวัสดิ์
โอ้แซ่บอืม
ก็เห็นบอกบอก บอกบอกใช่แก่ก็แบบกุ้ง
อืม
แล้วคำบ่
บอกใส่กล่องปิดนะ
แซ่บ น้องบ่าวย่าสาวสี อยากกินเขากันเด้อบัดนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับโอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเด้อครับสาวสีบ๊ายบายเด้อ โอ้